นะครับ สวัสดีครับ อันนี้ฝรั่งกิมจูนะครับ ทดลองปลูกฝรั่งกิมจู ต้น 80 บาท กับต้น 50 บาทนะครับ อันนี้ต้น 50 บาท ต้น 50 บาทสูงประมาณนี้ครับ ฝรั่งกิมจู ทั้งหมด 24 ต้นนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ อันนี้มะกอกน้ำ ครับ สวยๆฝรั่งกิมจู ต้น 80 บาท ออกลูกแล้วครับ ออกลูกแล้ว อะไรมันจะไวขนาดนั้น นี่ครับ หนึ่งลูก มาพร้อมต้นนะครับ ฝรั่งกิมจู นี่ครับปลูกแค่นี้ครับปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินเผื่อวันหน้า อยากจะขยายพันธุ์ นี่กำลังสวยๆเลย มาดันเกษตรครับ พันยักษ์ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็น นี่ครับสระสวยๆปลาเพียบเลยนะครับ ล้อมรอบด้วยไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศ อยากกินอะไรปลูกกันนั่นครับ อนาคตไม่ต้องซื้อ มีอยู่ในสวน ทั้งนั้นผมจะปลูกให้หมด อะไรที่กินได้นะครับ รองบนะครับ3 ไร่3 ไร่นะครับ โทษที ฝั่งโน้นอีก3 ไร่ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ